กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ริมลำธารที่น้ำใสสะอาด จนมองเห็นโขดหินและกรวดทรายที่ก้นบึ้ง เป็นที่อยู่อาศัยของนกยางตัวหนึ่ง มันมีขนสีขาวบริสุทธิ์ดุจหิมะ ลำคอยาวระหง และท่วงท่าการเดินที่สง่างามเกินกว่านกตัวใดในบริเวณนั้น แต่ทว่า ภายใต้รูปลักษณ์ที่สวยงาม นกยางตัวนี้กลับมีความเย่อหยิ่งจองหงอย่างยิ่ง มันถือดีในความสง่าของตน และคิดว่าตนเองสูงส่งกว่าสัตว์อื่นเสมอ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ดวงอาทิตย์เริ่มทอแสงสีทอง นกยางก้าวเท้าอย่างช้าๆ ลงไปในลำธาร น้ำเย็นฉ่ำไหลผ่านขาเรียวยาวของมัน ในตอนนั้นเอง มีฝูงปลาตะเพียนตัวน้อยว่ายวนเวียนอยู่ใกล้ๆ พวกมันดูนุ่มนวลและน่าจะเป็นอาหารเช้าที่กินง่าย แต่นกยางกลับเชิดหน้าขึ้นพลางพ่นลมหายใจออกมาเบาๆ ฮึปลาเล็กปลาน้อยพวกนี้เหรอ จะคู่ควรกับนกยางผู้สง่างามอย่างข้า ข้าไม่ยอมเสียเวลาอ้าปากเพื่องับเหยื่อชั้นต่ำพวกนี้ให้เสียเกียรติหรอก มันรอต่อไปอย่างใจเย็น จนกระทั่งมีปลากระดี่ขนาดกำลังพอเหมาะว่ายผ่านมา คราวนี้ปลามีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่นกยางก็ยังคงนิ่งเฉย มันมองปลานั้นด้วยสายตาเย็นชา หน้าตาช่างดูธรรมดายิ่งนัก รสชาติก็คงจะจืดชืด ข้าจะรอจนกว่าจะเจออาหารที่เลิศรสและคู่ควรกับความงามของข้ามากกว่านี้ โอกาสที่เริ่มเลือนหาย เวลาล่วงเลยจนสาย แสงแดดเริ่มร้อนแรง นกยางเริ่มรู้สึกหิวลึกในลำไส้ แต่ความหยิ่งในศักดิ์ศรีของมันยังคงค้ำคอ ทันใดนั้นปลาช่อนตัวเคืองว่ายผ่านมาอย่างช้าๆ มันเป็นปลาที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ที่สุดในลำธารวันนั้น หากเป็นนกตัวอื่นคงจะรีบพุ่งเข้าตะครุบเหยื่อโอชะนี้ทันที แต่นกยางตัวนี้กลับตำหนิในใจ ปลาตัวนี้เกล็ดดุนหนาและแข็งเกินไป ท่าทางจะกลืนลำบาก หากข้ากินเข้าไป ลำคออันสวยงามของข้าอาจจะระคายเคืองได้ ข้าควรจะรอสิ่งที่ดีกว่านี้ สิ่งที่ perfect และไร้ที่ติ แต่สิ่งที่นกยางไม่ได้สังเกตคือ เมื่อแดดเริ่มแผดเผาจนน้ำในลำธารอุ่นขึ้น ฝูงปลาต่างๆที่เคยว่ายไปมาอย่างร่าเริง เริ่มพากันว่ายหนีลงไปกบดานอยู่ใต้โคลนลึก หรือหลบอยู่ตามกอหญ้าและโขดหินที่นกยางไม่สามารถเข้าถึงได้ ดวงอาทิตย์ลอยเด่นอยู่กลางศีรษะ ความร้อนทำให้น้ำในลำธารลดระดับลง นกยางเริ่มเดินกระสับกระส่าย ความหิวโหยเริ่มทวีความรุนแรงจนขาสั่นพับๆ มันพยายามกวาดสายตามองหาปลาช่อนตัวโต ปลากระดี่ หรือแม้แต่ปลาตะเพียนตัวจิ๋วที่มันเคยดูถูกไว้ แต่น่าเศร้า ลำธารตอนนี้กลับว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่เงาของปลาสักตัวเดียว ในที่สุด นกยางที่หิวโหยจนแทบจะหมดแรง ก็เหลือบไปเห็นทากตัวเล็กๆ ที่ดูเมือกมนและสกปรก เกาะอยู่บนขอนไม้ริมตลิ่ง ซึ่งในยามปกติ มันไม่มีวันแม้แต่จะชายตามอง แต่นาทีนี้ ความหิวบีบคั้นจนความหยิ่งยโสพังทลานลง นกยางผู้สง่างามต้องก้มศีรษะลงไป คาบทากตัวนั้นเข้าปากเพื่อประทังชีวิต มื้อเที่ยงที่มันหวังว่าจะเลิศเลอ กลับกลายเป็นเพียงเศษอาหารที่มันเคยรังเกียจที่สุด